รู้ฮะแต่คราวนี้ว่า
ไป
เราไม่รู้ว่ามัน
เอาเลือดไปเพาะแล้วก็หาค่าของไอ้
มันบูมมากๆเลย
TH1 TH17 อะไรนี้นะ
ครับ ฮะ
ค่าของตัวนี้
ใช้ไม้ ผิวอ่อน
มันไปทำให้เกิด
ขออนุญาตนี้นะครับ
ภูมิต้านทานในเลือดดี
ครับ
ความร้อน
แล้วมันก็สามารถที่จะภูมิต้านทานเนี่ยจะไปฆ่าแต่ละตัว
อ๋อเข้าไปเสริมตรงนั้นเลย
คือพูดง่ายๆเขาเปรียบเทียบกับ ของหมอสมหมาย
ละไว้
คือลักษณะเดียวกัน
ความร้อนเต็มที่
หมอสมหมายเนี่ย
เราก็
ยาสมุนไพรยาต้ม
ครับ
รู้สึกที่นี่จะเอามาทานด้วย
ใช้
แป๊บหนึ่งนะ
ผมไม่ทราบผมทราบจาก
มีให้เป็นซองเป็นถุง
คนไข้ ที่ว่าแม่แกเป็นแล้วแก
ฮะ
ไฟดูด
อย่างนี้จ่าย
มันน่าจะเลย
ตัวนี่มันชักดิ้นชักงออยู่ข้างใน
หมอสมหมายแกก็อธิบายว่าอย่างนี้
ไม่เคยรู้
คือผม
เพราะว่ามันไอ้น้ำมันขึ้นไป
คุยกับแก คือผมเป็นเซลล์ขายยาตั้งแต่สมัย50 ปีที่แล้ว
ครับผม
แกเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ครับ
ก็ต้องไปเจอกันทุกเดือน
ครับ
คนคุ้นหน้าคุ้นตาพวกบริษัทยากับหมอจะรู้จักกัน
ฮะ ฮะ ครับผม
แกก็ทดลอง ให้คนไข้ทาน ทานจนกระทั่งแกมารักษา จนมีวันหนึ่งนี่ผม ลูกค้าขอร้องให้ผมช่วยขับรถพาแม่เข้าไป ก็เดือนละครั้งก็ไปเจอกันทุกเดือนทุกเดือน วันนั้นพอดีแกพอมีเวลาว่างเลยบอกอาจารย์ครับ อยากรู้ข้องใจมานาน
วันนั้นคุณชาตรีกลับไปแล้วนี่
ยาอาจารย์ไปฆ่าเซลล์มะเร็ง
อืม
เฮ้ยคุณเข้าใจผิดแล้ว ยาผมไม่ได้ไปฆ่าเซลล์มะเร็ง
น่าจะดูหมอแล้ว
ยาผมเนี่ยไปทำให้ภูมิต้านทานมันแข็งแรงขึ้น
เห็นเจ็ดนายเรื่องน้ำท่วม
อืม
แล้วภูมิต้านทานไปจัดการฆ่าเซลล์มะเร็ง
T cell ที่บอกพูดถึง
พวกนี้ ใช่ไหมแกก็อธิบายให้ฟังว่า
ยืดไปก่อน
คือแกไปเสริม เพราะฉะนั้นใครๆก็กินได้ไม่ได้เป็นมะเร็งก็กินได้เพียงป้องกันไว้
ต้องรอคิวก่อนเนาะ แป๊บหนึ่งนะฮะ แต่ลูกอยู่แล้วล่ะเดี๋ยว
ให้ภูมิ ต้านทานดีภูมิคุ้มกันดี
เพราะว่ามันป้องกันได้หลายหลายตัวไม่ใช่เฉพาะมะเร็งอย่างเดียว
ยัง
ใช่ครับใช่คือมันทุกอย่างเลย
มันไปฆ่าตัวอื่นได้โรคฮะไวรัสอะไรมันก็ฆ่าได้ถ้าจริงๆอ่ะ
ใช่ไหม ทั้งไวรัสด้วยอะไรด้วย
นะ
ก็เหมือนอย่างลักษณะบิมก็เป็น
ครับ
คือลักษณะเดียวกันคือไป สร้างให้ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้น
ครับ
เมื่อกี้นึกว่าคุณหมอเขาเปลี่ยนใจไง
แล้วพวกเกาพวก
เดี๋ยว
กิน
เดี๋ยวประคบทับไปเลย
ข้ออะไรพวกนี้
ครับ
คือพอมันสรุปลงมาเนี่ยคือลักษณะเดียวกัน
มันจะหยอดแล้ว
ดุลยภาพบำบัดก็ไปทำให้ เลือดไหลเวียนดีภูมิต้านทานก็ทำงานดี
มันวิ่งน่าจะดี
ครับ
เลือดลง
solution เดียวกัน
ครับ
ก็พี่แหละ
ดุลยภาพนี่จะผมว่าในส่วนที่ผมเข้าใจคือ
มันไม่จบแค่นั้นมันจะไปต่อตรงนู้น
ทำให้ร่างกายสะอาดขึ้น
ครับ
แล้ว
คือพอเลือดไหลเวียนดีใช่ไหมครับออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงดี
เอาพิษออก นะฮะ ครับผม
เดี๋ยวไปนวดก่อนเดี๋ยวประคบ
ใช่ไหมทุกส่วนก็ แข็งแรงทำงาน
นวดประคบ
ได้อาหาร
ครับผม
ไม่มีเสียหายหรอก
ใช่ไหมซึ่งมันง่ายๆ
ไม่เสียหายไม่เสียหาย
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานมันก็สมบูรณ์ ก็ไปจัดการกับ สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้
ครับ
พวกอะไร foreign body ก็โดน เลือดขาวจัดการ
ครับ
ทีนี้ คือคนบ้านเราเนี่ยมันไม่มีความคิดเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
ฉันก็ไม่เชื่อ นะฮะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ผมสังเกตดูว่า คน prefer ที่จะกินยาเพราะว่าฟรี
อ่า
เฮ้ย ไม่กลัวความตาย
เดี๋ยวลองยา
ก็ขนาดหมอคือเขาก็เขาไว้คนไทยชอบไว้ใจหมอไว้ใจแบบ ฝากชีวิตแบบฝากนะ
นี่เลยแม่เด็กเป็นอย่างนี้เลย
ฮะ
น้องชายเป็นมะเร็งใน เขาเรียกอะไรลิวคีเมียมั้งหรืออะไรเนี่ยมันในกระแสเลือดอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
ครับ
ให้ข้อมูลไปเยอะแยะไม่สนฉันจะมุ่งแต่ว่าจะกินยา
อืม
แล้วมันเคสเป็นตัวอย่างเนี่ยอายุจนขนาดนี้มันเคสตัวอย่างที่ว่ากินยา
ฮะ
ฉายแสงอะไรเสร็จแล้วมันก็เด็ด
ครับ อืม
ไม่เคยมีอยู่รอดหรอก
นะ ต้องบอกคุณพ่อผมด้วยคุณพ่อผมเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเถียงหมอเหรอ <laughs> ไม่เชื่อหมอเหรอ <laughs> ผมก็บอกว่า
บางครั้งหมอก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเสมอไป
เออ
ต้องบอกอย่างนี้
เมื่อวันที่30จำไหม
อ่ะ
วันอาสาฬหบูชา ผมฉี่ไม่ออกเลยนะ
อ่า
ที่ไหน
ตั้งแต่บ่ายจนถึงเย็นเลยนะ
เดี๋ยวเสร็จก่อน
อ่า
ดูท่าไม่ได้การแย่แล้ว ผมไม่เอาขับรถไปแล้วผมนั่งแท็กซี่ไป ผมก็ไปฉุกเฉินราชวิถี คือผมเป็นคนไข้ที่นั่น
ครับผม
แต่หมอก็จัดการสวนใส่ท่อกลับบ้านที่สวน และพร้อมทั้งนัดหมอ นะฮะไปพบที่แผนกทางเดินปัสสาวะ
ฮะ
พอวันเสาร์ผมก็อยู่เฉยๆผมก็เดินไปเดินมามันลีก
เอาผมใส่หม้อให้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว
ไปรับตัวให้มาอยู่ด้วยเพื่อจะได้ดูแล
ตามไปเลย ไล่เป็นลำกระบวนเลยครับผม
ฮะ
นะผมเสร็จตรงนี้ผมก็
ผมบอกเดี๋ยวแวะโรงพยาบาลด้วย
รูปแบบให้แล้วฮะ
ให้ฉุกเฉิน
เดี๋ยวประคบทับตามเลย
บอกหมอมันลีก หมอก็จะแจ้งจะเปลี่ยนใหม่เลยบอกเอาออกไปเลยหมอไม่ต้องใส่ใหม่ บอกแล้วถ้ามัน ฉี่ไม่ออกอีกอ่ะผมก็มาหาหมอ
ดีขึ้นหน่อยนะครับ
ครับ ดีขึ้นเยอะเลย
มานะคุณลุงนะมาครับ
ยังตึงอยู่
อืมใช่มันตึงแต่มันดีขึ้นเยอะ
คือตามไอ้ process เขาต้องใส่ไว้อะ
ฮะ
2 อาทิตย์
ฮะ
ผมไม่ใส่
ปกติประคบนี่
เรามีอะไรมาหาหมอเลย
อันนี้กี่ครั้ง
ต่อรอง
ต่อรอง
ไม่สิฉี่ไม่ออกผมก็
ครั้งที่
สาม
มาหาหมอเลย
เหลืออีกสองลูก
บอกมานะ
ลูกนึงได้ห้าครั้ง
มาอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าตึง
หมอน่ารักออก
อะไรนะฮะ
แต่เราคนแก่พูดอะไรก็ได้
ที่ บอกว่าตึง
ครับผม
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้ได้ยินเขาบอกห้าก็เลย
หมอผู้หญิงอะฮะ
ห้าครั้ง
หมอผู้หญิงเนี่ยหมอเวน คนใจผู้หญิง
<laughs>
เสร็จแล้ว ก็เป็นอันว่าไม่ใส่ พอวันนัด
อืม
ไปเจอหมอที่แผนก
นะ
เขาก็ดู ไหนอ่ะ ไม่มี ผมสวย
ขอโทษครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับ
หมอก็จะใส่เปลี่ยนใหม่ผมบอกไม่เอาเอาออก ถึงมันต้องใส่14วันน่ะ เราก็นึกในใจใส่ไปทำไมมันฉี่ออกแล้วก็ไม่ต้องใส่
เชียร์ก็ใส่ออก
หิ้วเป็นคนอะไร
อ่า
มันดูมันไม่ดีอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหม
ผมนวดเป็น 002
ผมแล้วฉี่ออกออก
ใช่ สลับข้างครับ
มีที่แบบ
โอ้ หมอ รักษามาตั้งหลาย